ฮัลโหล ทำอะไรกันอยู่ครับ คนน่ารัก ชาบู ไมกี้ โอ้โห วันนี้ทำไมน่ารักกันอย่างเงี้ย โอ้โห ทำไมวันนี้น่ารักเหลือเกิน ไหนดูอะไร ไมกี้ดูอะไรอะ ไปโพสหน้าไมกี้ใกล้ๆสิคะ คนหล่อมันต้องโพสใกล้ๆ ไอ้ทำเป็นเมิน ฮัลโหล โอ้ย โอเค นุชไม่กวนละ <laughs> รำคาญนุชละ ไมกี้เริ่มรำคาญนุช บายบาย ทำอะไรอะ <laughs> ชาบูหลับแล้วค่ะ ชาบู เมื่อคืนอยู่นอกบ้านทั้งคืน หลับละ โอเค แม่ไม่กวนละ มาไม่กวนละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย